การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายสำหรับศึก ONE ลุมพินี 125 เสมาเพชร vs เอลบรุส เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและสำคัญมากสำหรับแฟนกีฬาต่อสู้ ONE Championship เตรียมมอบความสนุกสนานและความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทั่วโลกในศึกนี้ โดยจะมีนักกีฬาฝีมือดีจำนวน 24 คนเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจะถูกถ่ายทอดสดไปยัง 195 ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนี้เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.คู่เอกของรายการคือ สายฟ้าผ่า เสมาเพชรแฟร์เทคนักชกวัย 31 ปีจากเชียงใหม่ ที่มีความมุ่งมั่นในการกลับมาคว้าชัยชนะเพื่อกู้ศรัทธาพบกับ เอลบรุส ออสมานอฟ นักมวยหมัด อันตรายวัย 24 ปีจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ในส่วนของคู่เอกภาคอินเตอร์ ก้องชัยชนะดอนเมือง นักสู้ขาลุยวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์จะต้องเผชิญหน้ากับ วอลเตอร์ กอนซานเวส อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ วัย 26 ปีจากบราซิลในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115-125 ปอ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความท้าทาย สำหรับนักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันในศึก ONE ลุมพินีจะต้องผ่านการชั่งน้ำหนัก และวัดระดับน้ำ รวมถึงการตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่กำหนดเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและสุขภาพของนักกีฬาเป็นอันดับแรก หากนักกีฬาไม่สามารถชั่งน้ำหนักหรือวัดระดับน้ำได้ตามเกณฑ์ จะมีการเจรจาเรื่องการชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันสามารถดำเนินต่อไปได้ ก่อนที่ศึก ONE ลุมพินี 125 จะเริ่มต้นในวันศุกร์ที่ 19 กันยายน เวลา 19:30 น.เรามีผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทั้งหมดมาฝากกัน คู่เอกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ เสมาเพชรแฟร์เทคชั่งได้ 145 ปอ เอลบรุส ออสมานอฟชั่งได้ 145 ปอ คู่รองมวยไทย 138 ปอ ศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยชั่งได้ 137 ปอ โลแกนชานชั่งได้ 137.2 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ เพชรนิวมังกรน้ำแข็งไอแลนด์ชั่งได้ 114.8 ปอ เพชรนายาหนงบางทรายชั่งได้ 114.8 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ กฤษเพชรพีเคแสนชัยชั่งได้ 124.4 ปอ เมดาดคานซาเดชั่งได้ 124.2 ปอ มวยไทย 118 ปอ อานนท์ตลาดคนเดินเมืองพลชั่งได้ 118 ปอ จีอานีเดเลอชั่งได้ 117.4 ปอ มวยไทย 113 ปอ อีคิวซังสอสลาชีพชั่งได้ 112.6 ปอ กำปั้นทองช5พยัคฆ์ชั่งได้ 113 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ก้องชัยชนะดอนเมืองชั่งได้ 125 ปอ วอลเตอร์กอนซานเวสชั่งได้ 124.2 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ กายสิทธิ์สิงห์มาวินชั่งได้ 143.2 ปอ จามิลออสมานอฟชั่งได้ 145 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ หลิวยู่เอ๋อชั่งได้ 113 ปอ เนฟิเซเดลิคูดชั่งได้ 114.6 ปอ มวยไทย 140 ปอ รายันเมกกีชั่งได้ 139.6 ปอ มูกะชั่งได้ 139.6 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสาน 139 ปอ คิมขยังจุงชั่งได้ 138.2 ปอ ซูซังโชชั่งได้ 138.8 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ ฮูลีอาน่าโอตาโลราชั่งได้ 112.6 ปอ คิมซานชั่งได้ 114 ปอ ศึก ONE ลุมพินี 125 จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และสามารถรับชมผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น. Watch.onefc.com บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.